อย่าลืมว่าตอนนี้ผมขอเล่าตะลุยพย้อนต้นสักนิดหนึ่งว่าในฐานะที่ด้านในฝึกมาตามลำดับตามที่กล่าวมาแล้วองค์สมเด็จพระบัณิแก้วสอนคาถาว่าปรามโมทเพื่อความสว่างสวัยของอารมณ์จิตที่เห็นสิ่งทั้งหลายเป็นทิศโดยสะดวก แล้วหลังจากนั้นมาองค์มสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงแนะนำให้เจริญในอริยสัจสี่หยับทุกข์ให้เห็นทุกข์แล้วก็หลังจากนั้นได้เมตตาเจริญเ,เมตตาพรมริหารจำได้ไมครับที่พูดะตะวันนี้เลยก็จงกระทั่งท่าน,านาแล้วก็ต่อมาให้เจริญ ในอสุภกรรมฐานมรณานุสติกรรมฐานยังกระทั่งได้ผลคือทิพยุพยานปรากฏได้ในปุเพนิวาสานุสติยานจุตูปป,ปาติยานอตีตังสยานอนาคตังสยานปัจจุปนังสยานและยะถากรรมตายานแจ่มใสชัดเจนมากขึ้น จนกระทั่งเห็นภาพต่างๆได้เหมือนก,กับกลางวันในเวลาเที่ยงแต่ความจริงวิสัยนี้เป็นวิสัยขององค์สมเด็จสัสมาสมุทธเจ้าจะพึงเห็นได้แต่ถ้าว่าถ้าหากบรรดาเราเราทั้งหลายจะลองนำไปประพฤติปฏิบัติตัวบ้างจะมีผลดีดีหรือไม่ดีก็ต้องลองกันคือเท่าที่พูดให้ฟังว่าท่านพู้หนึ่งทำมาได้ แล้วเราก็เป็นอะไรบ้างท่านมีกี่นิว้วเรามีกี่นิว้วท่านมีอาการสามสิบสองเราก็มีอาการสามสิบสองเราหลังจากนั้น่านกบำเพ็ญบรารมีสิบให้ครบถว้วนเป็นของไม่ยากรวมความแล้วก็ 1, หนึ่งให้เจริญอริยสัจสี่สองมีพรหมวิหารสี่สามมีสุภกรรมฐาน แล้วก็มีมรณานุสติกรรมฐานหลังจากนั้นท่านย้ำว่าจงบำเพ็ญบารมีสิบทำบารมีสิบให้ครบถ้วนจริญเมตตาพเมหาสี่ให้ครบถ้วนเจริญออสุภกรรมฐานให้ครบถ้วนแล้วก็ทรงอริยสัจสี่ให้ครบถ้วนถือว่าอริยสัจสี เป็นวิปัสนาญาณที่มีความสัมพันธ์มากถ้าว่าอย่างนั้นจำให้ดีนะฟังแล้วก็จำจำก็ไปปฏิบัติกันบ้างทำมันเซ้ค,ครบอย่างที่ท่านทำได้ในเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงตรัสอย่างนั้นแล้วท่านบันททกของท่านไม่ว่าไม่เห็นใจยาก ก็ว่าไม่มีอะไรยากเลยอริยสัจสีก็ไม่ยากใครไปใครมาก็ถามถึงทุกเถ็นคนแล้วก็มีความรู้สึกว่าเขาทุกข์แล้วก็มีคนนำทุกข์มาแจกให้ทุกวันสำหรับเมตตาพรมิหารทรงเป็นปกติขณะที่ทรงเมตตาพรมิหารก็ถูกด่าเป็นปกติ ถูกด่าถูกว่าถูกดินทาถูกเกสียดสีถูกใส่แกล้งเป็นปกติอารมณ์จิตแห้ก็สบายทำไมจิงสบายท่านคิดว่าพูกนี้ไม่ใช่คนดีคนบ้าท่านก็นเลยไม่ถือคนบ้าไม่ว่าคนเมาเพราะอะไรเพราะว่าอย่าลืมว่าดัานได้ที่จิคุณญาณอย่าลืมว่าองค์นี้เป็นพระทรงภิญญาสมาบัติ ได้ห้าในปัญญาหกในเมื่อทรงอภิญญาและวิชาสามก็ส่งเมื่อทรงอภิญญาแล้วก็สามารถจะรู้ได้ว่าคนที่เขาว่าอย่างนั้นน่ยตายแล้วจะไปเกิดที่ไหนแต่รู้ว่าการเขาทำอย่างนั้นเขาแกล้งแกล้งอย่างนั้นเขาเสียดสีอย่างนั้นเขาดินทาแบบนั้น เวลาตายเขาลงอเวจีมหานรกแล้วเราก็จะไปแตะต้องอาเวจีเพื่อประโยชน์อะไรนี่ท่านบันททกต้องท่านไว้ว่าอย่างนี้นะท่านก็เลยไม่อยากเข้าไปใกล้เวจีเมื่อเจอคนพว้นี้มันด่าว่าเสียชีท่านท่านก็นยิ้มส,สบาย,บายชื่นใจชื่นใจตอนไหนบอกโอ๋หนอไม่น่านเลยไม่น่าจะ ไปไหม่คึกคึกเล่นเลยแล้วก็ถ้าเกิมองต่อไปถึงอนาคาตทาสยานว่าคนผู้นี้เขาจะมีทางแก้ตัวไหมในเวลีชีวิตปลายมือของเขาท่านก็ทราบว่าโอกาสที่เขาจะแก้ตัวให้ดีขึ้นไม่มีสำหรับเขาเลย ยังไงยังไงเขาก็ไปเดินเล่นนอนเล่นนั่งเล่นละเวทีแบบสบายๆท่านก็นเลยไม่มีตกตรงบนให้เขาด่าไปตามชอบใจพอตอนเจริญสุภกรรมาฐานมีอารมณ์มมเข้มไม่ก็ไม่มีอะไรหนักเพราะท่านพนนี้สู้มาหนักแล้วทูกอย่างจับภาพมันเป็นอารมณ์ผุนชานสาวสังกำนันใหม่ลูกบ้างลูกใครบ้างแต่ใครบ้างก็มากันเป็นแถว วันทั้งวันมีแด่สาวเต็มกุฏิแต่งตัวกันสวยสดสวยงามแต่มองไปที่ไรไกลเป็นศพทุกทีแล้วก็ศพเน่าซะดวยหมดจิตมันก็เกิดความระยำคนสวยเห็นว่าเป็นคนไม่สวยเป็นคนที่พูดไดพูดได้มองสื้อเป็นศพไปหมดมันก็สวยไม่มีดีท่ไมอย่างนั้น อเอาไอ้ใจของเรานี่มาก่อนถ้าเห็นคนอย่างนี้ไม่สวยอย่างนี้ไม่ใกล้คิดอย่างนี้มันรักแทบตายไม่ตอนนี้ใจมันเป็นยังไงมันด้านไปหมดแทนที่เห็นก็ว่าสวยเกิดการสสียดสขึ้นมาในใจแต่ว่าไม่ได้แสดงการออกเพื่อนได้เพียงทราบว่าภาพของเขามันสปกปรกมันเป็นอนิจจังหาเที่ยงไม่ได้ มองมาในได้อารยสัต์ทุกคนก็ปรากฏว่ามีแต่รมของความเป็นทุกข์เพราะอะไรเพราะทุกคนมาถึงแล้วก็ระบายความเป็นทุกข์ให้ปรากฏก็เลยไปกันใหญ่อารมณ์ยึดมันก็หลมยังไม่มีตอนนี้ถ้ามีความเข้าใจไหมว่าที่ท่านเจริญอย่างนี้มองโดยดีหนึ่งบรมีสิบครับทวน หมายความว่าการจิตจะต้องก้าวเข้าสู่เป็นพระอริยเจ้าเจริญพรมีหานสี่ให้ครบส่วนตัวนี้ตัดโสทสะทำจิตให้เข้าไปสู่ความเป็นพระโสดานดับที่สองคือโกลังโกละและเอกพีชและสกิทาคามีและอนาคามีเจริญอสุภกรรมฐานให้ชัด ก็ทําจิตให้เข้าถึงสู่ความเป็นพระอนาคามีพระโสดาสองระดับคือโสดาีมีสามชั้นัตขตาตุงนี้ยังรักบานตะไทยยังรวยบานตะไทยยังโกรธดบานตะไทยหลงบานตะไทยไอตาไทยเนี่ยภาษาในไทยเขาว่าไงก็าช่างเือะว่ายังว่ากันเต็มที่ยังต้องคุมอารมณ์สิ่ง็อยู่อย่างหนักมั่นคงอยู่ในสิงเท่านั้น พอถึงโกลังโกละอารมณ์แห่งความรักความโลภความโกรธความหลงก็เริ่มเบามาอีกนิดหนึ่งพอถึงเองกวิชีมันก็เบ,เบาเต็มที่เกือบจะไม่ปรากฏพอถึงสักกีชาคาม,มีฉันก็ไม่มีอารมณ์หวั่นไหวมากแล้วเป็นความรักความโลภความโกรธความหลงจำมาให้ดีนะเมื่อสั่นสอนให้เรียงลำดับการปฏิบัติแลว้วก็จัดอริยสัจเจ็ดท,ที่ต่างให้รู้จักว่าเขาทุกข และการที่จะดับทุกข์ต้นดับความอยากอยากอะไรอยากสวยไม่มีแล้วอยากได้คนสวยไม่มีเลิกเพราะมันทุกข์อยากรวยเลิกสร้างรวยมันก็ทุกข์อยากโกรธอยากพยาบาทก็เลิกเพราะมันทุกข์อยากเกิดก็เลิกเพราะมันทุกข์นี่ฟังไปตอนนั้นนะนีวานนี่มายันอยู่ตรงนี้ วันนี้ก้าวต่อไปท่าเขียนไว้อย่างย่อๆนะผมก็ย่อแต่ตอนไหนผมขยายได้ผมก็ขยายให้ฟังเพาะไม่ใช่เรื่องของผมแต่ก็ตอนไหนผมไม่เข้าใจเรื่องของท่านผมก็ไม่ขยายมันเป็นเรื่องของท่านแล้วก็จงอย่าลืมว่าท่านเจ้าของเรื่องเป็นพระทรงอปิญญาแล้วก็ได้สมาบัติแปด ถ้าเราอยากทำอย่างท่านบ้างมันก็ไม่ยากเราไม่มีอภิญญา,ยาเราไม่มีสมาบัตแปดเราก็ทรงอารมณ์จิตของเราให้เข้าถึงสมาธิเพืออารมณ์สงบสูงที่สุดถ้าที่สเร็จถึงจะพึงทําได้สำหรับท่านที่บันทึกไว้ว่าอารมณ์ทุกอย่างที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงสัง่งท่านไม่เคยคลาดจากจิตเารมีสิตก็มีหรเสียสุปกรรมฐาน บรณานุสติกรรมฐานอริยสัจสี่สร้งโยทรงแก้วตลอดเวลาไม่เมีอลงเคลื่อนไปจากนี้แต่อย่าลืมนะไม่ใช่พระรหันต์มันก็โยนเหมือนกันจิตแน่วแน่ตอนนี้ไปท่านบอกว่าสังฆพยากรครับผมจะอ่านให้ฟังพยากรณ์เขาว่ายังไงล่ะท่านบอกว่าเมื่อคืน วันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนแปด้เริญพระกรรมฐา,านจิตอย่างกามาวจรสวรรค์คือดาวเดึงแลีกับทชมันโลกและก็นิพพานเป็นที่สุดตอนนี้เข้าใจแล้วอย่างอย่าลืมว่าจิาตถ้าจิตใจอย่งางเขาถึงพระนิพพานได้ต้องมีอริยสัจแจำมใสมีบารมีสิบเข้มพอสมควร มีพรมีหารสี่แจมแ่มใสชัดเจนหนักแน่นทรงตัวมียสุภรมฐานทรงตัวนี่เป็นพื้นฐานสมถานนะวิปัสสนามีอริยสัจทร,รงตัวแน่นอนอารมณ์จริงจัดอย่างเข้าถึงพระนิพพานได้เป็นใช้คำม่มอ,อย่างอย่างก็หมายความจิตจ,จับการมาวจรสวรร์ค คือตั้งใจให้ดีทรงชานให้สบายรวบรวมกำลังทุกอย่างที่พระพุทธเจ้ามอบให้จิตบร,ริสุทธิ์สงสัยก้าวขึ้นไปสู่กามาวจรสวรรค์ข้าพระจุลามุนีเจดีสถานนมำสก,การพระฟังเทศฟังคำสอนใี่กระท่องเที่ยวไปในกามาวจรสวรรค์มีดาวเดอืองเป็นต้น หมดแล้วใช้เวลาพอสมควรก้าวไปสู่สภาพของผมเที่ยวพรมพอสบายใจไปพระนิพพานน้ัเสกรารพระพุทธเจ้าไปสถานที่อยู่ของตอนที่พบแล้วผมว่าเท่านี้นะในเ,เรื่องของท่านนะอยากจะทำอยากจะเข้าใจว่านิพพานมีจริงหรือไม่จริงพรมมีจริงหรือไม่จริง สวรรค์มีจริงแล้วไม่จริงนี่พ่านไปได้หรือไม่ได้ก็ลองทําดูก็แล้วกันนี่พูดให้ฟังว่าท่านทําอย่างนี้ขณะนั้นท่านกล่าวว่าเราเปล่งวาจาวา่าตอนที่จิตท,ที่เข้าถึงนิพนนะันธ์นี่ที่อารมณ์เข้าสู่สนิพันธ์ท่านเปล่งวาจาว่าจะเราจะเลี้ยงพระพุทธเจ้าให้อิ่มเอาคนนั้นจกักลืนเคริบเคลิ้มกันอยนี้น พอถึงวันนี้ผ่านได้แล้วมันก็เรื่องคุ้มครึมจิตมันยังมีกิเลสอยู่บ้างมันยังไม่หมดพต่ชักจะบอกว่านี่เราจะเลี้ยงพระพุทธเจ้าให้อิ่มให้กล่าวว่าในขณะนั้นเองก็ได้ยินเสียงบอกมาว่าพระพุทธเจ้าอิ่มนานแล้วแต่ว่าเธอนั่นแหละจงทำตัวของเธอให้อิ่มชักยง พอได้ยินเสียงบอกใหม่ทักสองถอยหลังโกรธอารมณ์กี่คิดว่าเอ๊ะนี่เรากำเลิบมากไปแล้วระหรือนี่นี่เรามันดีพอแล้วหรือแต่ว่าอารมณ์นั้นมันปรากฏขึ้นเองไม่ได้คิดในใจพอเข้าไปถึงสภาวะนิพพานสภาว,วะพระนิพพานอารมณ์มันผ่องใสเยือกเย็นมันเป็นความสุขว่าจะไม่เปล่งขึ้นมาเองโดยไม่ได้ตั้งใจ ท่านกล่าวต่อไปว่าหลังจากนั้นก็เห็นพระคุณท่านสมหากัจจายนะกำลังนอนอยู่และก็มีพระอื่นๆนั่งล้อมอยู่หลายรูปตอนนี้เห็นจะเป็นเวลาตอนหคค่ำท่านไม่ได้พูดอะไรมากกว่านั้นท่านเล่าไว้ย่อจริงๆนะครับเป็นตอนหคค่ำนะ นี้ตอนต่อมาท่านบอกว่าเวลาใกล้รุ่ง่เปล่าเนาะอ้อเปล่าเนี่ยผมจะแถมเขาสิเขาเห็นว่ามันตอนหัวค่ําแล้วท่านต่อมาใกล้รุ่งอ๋อเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเป็นอนุนว่าท่านใช้เวลาของท่านคืนนั่งเกือบทั้งคืนผมจะต่อตักนิดกับผิดที่แล้วฉลังไม่ต่อดีกว่า จะแถมของท่านเลยแถมไม่ได้กันแล้ว <c oughs> ท่านบอกว่าเห็นพระใบธรรมมหกระจรญนะกําลังนอนอยู่มีพระอ,อื่นนั่งล้อมรอบอยู่เวลานั้นเป็นตอนรุ่งอรุณท่านกล่าวว่าเราอาราธนาขอพบท่านพระมหาเจรยญนะ อีกบาระหนึ่งเอาตอนนาตอนก่อนหน้าอยู่เป็นตอนหลงแนงเพื่อขอความปราณีให้ท่านได้ให้ท่านช่วยให้ได้อาราตนผลในชาตินี้เพราะว่าการเจริญอิปัสสนาญาในคราวนั้นท่านกล่าวว่ามีพระมหากัจจยนะมาสอนอยู่ตลอดเวลานี่ฟังแล้วคนจะคิดว่าโอ้หน้าโคจะบ้าบ้าบาบแล้วเนี่ยนะ มีที่ไหนพระมหาักเจรนาคันธนิพพานไปแล้วดันจะบัสอนวิปัสนาญาณอีกถ้าสงสัยเรื่องของท่านแล้วก็ธรรมพิญญาก็ใช้ไม่ได้แล้วทำจิตอย่างกระทุกสมาบัรแปดลองไล่เบีย้ยตามนี้บางทีจะพบแรือไม่พบก็ว่ากันไปท่านบอกว่าเมื่อได้พบพระมหะาักะจรนะแล้วเข้าไปกราบธรรมเสศการ ว่าพระคุณท่านได้มีพระมหากรุณาธิคุณทรงคระสอนาานิปัสนาญาณได้โปรดประทานให้กระผมได้มีโอกาสได้เข้าถึงความเป็นอรหัตผลในชาตินี้ได้เถิดขอรับเพราะว่าอย่างนั้นท่านพระมหากจจยนะท่านก็ยิ้มยกมือขึ้นลูกศิษะมาทางหลังเด็กเหล่าได้วาจาที่เต็มไปด้วยความเมตตาว่าเธอ อย่าวิตกกังวลไปเลยเวลาของเธอไม่เกินสิบปีเศษเศษเป็นอย่างช้าสุดเรื่องความเป็นอรหันต์จะเห็นหน้าเห็นหลังถ้าว่าอย่างนั้นอย่าลืมนะท่านใช้ว่าคําว่าหลังจากนี้ไปสิบปีเศษเศษเป็นอย่างช้าที่สุดแ็อย่างเร็วที่สุดสมาได้บอก ตอนนี้ท่านบอกว่าเวลามันก็สว่างกราบถวายที่มันเากันพระมหาพระมหากัากจจายนะกลับวันรุ่งขึ้นเป็นมันพระในตอนเช้าท่านบอกท่านลงลาฉันเสร็จท่านเจ้าคุณท่านเทศเจ้าคุณอะไรก็ไม่ทราบเวลาฟังท่านเจ้าคุณเทศ ท่านก็สนแสดงความเคารพในพระพุทธเจ้าสแสดงความเคารพในพระธรรมแสดงความเคารพในพระสงฆ์ไม่ใช่แค่คุณนะนี่หมายความเจ้าของผู้บันทึกจิตน้อมก็ไปถึงคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระส,รสงฆ์มีพระมหากระจายนะผู้เป็นอาจารย์เป็นสำคัญขณะฟังเทศอยู่นั่นใจฟังธรรมใจจิตธรรมธรรมกรรมฐานไอ้ใจกับจิตจนก็ตัวเดียวกัน จับเสียงเทศเป็นนิมิตกรรมฐานพอรมจับรับจิตมันก็เป็นสมาธิเทศเทศิดี่กำลังเทศจนหายไปหมดเลยไม่ได้ยินเสียงเทศพบท่านพระมหากัระจยนะมาลอยอยู่คนหน้ายแย้มยิ้มแย,มแย้มแจ่มใสสดชื่น มีรัศมีกายสว่างสวยกา้ามีประกายองค์ท่านคล้ายกับเพชรทั้งองค์ท่านยินี้ขอความปราณีว่าเขากาดให้กระผมได้ได้เป็นอราหันต์ในชาตินี้ให้เร็วกว่านี้สักนิดใด้ไหมครับตามที่พยากรณ์ไว้ว่าสิ่งีเกดส,สอาจจะน่าช้่ไปเพราะว่าชีวิตของผมนี่มีความไม่แน่นอนอาจจะตายไม่ได้ก็ได้ ในเวลานี้เหล่าบริษัทแทนหลายชณะนั้นเขาก็ต่างเกลียดชำนาญกันตามๆกันที่ไม่ปฏิบัติตามเขาเพราะว่าเขาปฏิบัติแบบเบสิกพวกเราปฏิบัติแบบเบสแตกไอเบสิกกับ,บเบสแตกมันเหมือนกันไม่เหมือนว่ามันทรงไหมถ้ามันึงอย่างีงหมายความมันก็หาว่าเป็นเต่าพันล้านปี เวลานี้เขาเปลี่ยนกันใหม่หมดแล้วไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ตั้งใจจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนตามเขาทำแหวเห็นสองบาททำตามแบบเก่ามันจะได้อะไรแต่ใจท่านก็สบายท่านบอกไม่ว่าอะไรแต่ถ้าว่ารู้สึกว่าอันตรายมารอบตัวเกรงว่ามันจะตายเร็วซะก่อนจะได้เป็นอรหันต์เป็นอันว่าท่านบร,รมหากระจจะได้ก็ยกืนย,นยันคำเดิม หลังจากนั้นก็เห็นทับพันราศีรัศมีหประการโวยพุ่งลงมาจากอากาศมองไปแล้วก็เห็นพระรูปประโฉมขระองค์สมเด็จพระบรมลูกกนาตมีความสวยงามมีความสว่างสวยัยยิ้มแย้มแจ่มใสแย้มประโอดมาประทับลออยู่ใกล้มาก ในสมเด็จพระผู้มีพระพายเจ้าก,ก็มีพระพุทธดีกาว่าเธอ,อย่าคำหนึ่งมากไปทำไมระยะเวลาสิบสีเศษเป็นเวลาที่ช้าที่สุดเท่านั้นแต่ว่าการเร็วที่สุดยังไม่ได้บอกไวเพาราะระยะกลางที่ไม่ได้บอกไว้ถ้าหากการปฏิบัติของเธอทรงกำลังใจตามที่สอนไว้ทั้งหมด เวลา,าที่จะกําหนดบรรลุมรรคผลนั่นมันไม่แน่ขึ้นอยู่กับการขยันหมั่นเพียรจงอารมณ์ถูกต้องเท่านั้นขึ้นชื่อว่าก,การบรรลุมรรคผลนั่นใครจะพยากรณ์แน่นอนไม่ได้เวลาไม่ใช่อยู่กับผู้พยากรณ์เวลาน้ออยู่กับผู้ปฏิบัติและเวลาห้านาทีเสร็จที้นตอนนี้เป็นเรื่อง พาดหัวข้อตงกล่าวว่าสมเด็จระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมงประทานการกระทำน้ำมนต์และพยากรถ้าว่าอย่างนี้นะตอนนี้ผมว่าตามท่านไปเรื่อยๆแต่ผมไม่อยากจะแก้แล้วแก้ก็ผิดทุกทีจะไปแทรกขธติไรผิดทุกทีท่านบอกว่าวันนี้ตรงกับวันที่15รกรกฎาคม2506 รงกับวันแรมเก้าขาเด็นแปดวันนี้เจริญพระกรรมฐานเวลาเช้าประมาณแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเริ่มลงมือพวาะจริงไม่ใช่เริ่มลงมือร่เช้าเนี่ยเแถมเข้าไปทีไรจะผิดทุกทีฉันข้าวเสร็จเริ่มลงมือเวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีมีแขกมาขั้นระหว่าง เมื่อเสร็จการรับแขกแล้วแขกไปหมดก็เข้าจเจริญกรรมฐา,านต่อจิตจับอนาปา,น,า,านุสติกรรมฐานอย่าลืมนะเห็นไหมล่ะพระที่ทรงอภิญญาสมาบัติแป่ก็ยังไม่ที่อนาปาเลยให้จำให้ดีนะนี่พูดให้จำเพราะวิชาความรู้เราสอนกันล้นแล้วเลยสมองเข้าไปไม่รู้กี่เท่าตัวหลายเจ็ดตัวลำตาล เอาปฏิปทาของท่านีดำได้มาคุยวันนี้คุยแค่ไหนก็ตามใจเลิกหมดแค่หมดเวลาแค่ไหนเลิกพอแค่นั้นเอาจิตจับอนาปานุสติกรรมฐานมับปรับเดียวจิตทรงชันสี่พุ่งรุดเดียวเข้าถึงชันแปดถอยหลังกบมาตั้งในชานสี่ที่เป็นรูปปฌานขยับลงมาถึงอุปจารสมาธิจิตทรงตัวจับคาถาปราโมท ที่องค์สมเด็จสัะมาสผูพุทธเจ้าสอนอารมณ์แจ่มใสมีความสว่างสวัยเหมือนเวลาเที่ยงแล้วก็จับพระนิพพานเป็นอารมณ์ก็สบายเอม่ยากจับพระนิพพานเป็นอารมณ์อารมณ์จิตเด็นพระนิพพานแจ่มใสชัดเจนความสบายเบ็นเกิดอารมณ์ก็เยือกเย็นมีอารมณ์เป็นสุขอย่างบอกไม่อย่างบอกไม่ถูก เมื่อภาวะจิตแย่งเข้าสู่เขตนิพานท่านบอกว่าพบท่านพระมหาโมคคลานะแล้วก็ท่านพระมหากัจจายนะแล้วก็พบชายสองคนเป็นอันดับแรกต่อมาพบชายสองอีกสี่คนตรงทางแยกจะเข้าสู่ห้องมันมีห้องอีกห้องหนึ่งเป็นห้องโถงใหญ่ ห้องโถงใหญ่มากสวยสดสงดง,งามและดดโเรง่งมันมีห้องอยู่ห้องหนึ่งไปยืนอยู่ข้างหน้าห้องแล้วก็มีเสียงแบบว่าที่นี่เป็นที่ประทับขององค์สมเด็จระสัมมาสัมพุทธเจา้าเมื่องจขนานั้นเององค์สมเด็จระสัมมาสัมพุทธเจา้าก็ทรงสเด็จออกมารับข้างนอกแล้วก็ทรงนำบาทมาลูกหนึ่ง มานำบาตรมาแล้วในบาตรแล้วมีน้ำท่านก็เทน,น้ำออกจากบาตรแล้วก็ทรงตักน้ำใหม่ใส่เข้าไปในบาตรมันกล่าวว่าในเวลานั้นคิดว่าพระพุทธเจ้าจะทำน้ำมนต์รดให้จะได้สวัสด็จอรหันต์เร็วๆิีจะได้อยากได้อราหันต์อย่างเดียวแต่ความจริงแล้วท่านสอนให้ทำน้ำมนต์ปลดคนในการทำน้ำมนต์ท่านบอกว่าห้ามเรียกร้องของทุกอย่าง แม้แต่ดอกไม้ทุกเขียนถ้าเขามามีมาให้ก็รับถ้าไม่มีมาก็แล้วไปวิธีทำน้ำมนต์เอาน้ำใส่เข้าในบาตรแล้วก็แผงจิตสู่คนบาตรจะลึกถึงพระพุทแคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ,รรคณในอดีตทั้งหมดคือไปดีวิโสทั้งหมดก็แล้วกันนะแล้วก็แผงจิตลงสู่ในบาตรแล้วอธิษฐาน ขอกระแสน้ำนี้จนทราบสั้นไปทั่วสรารพรางกายกำจัดโรคาพยาพาทังหลายของมนุษย์และสัตว์ให้หายโดยฉับพลันและก็ไหยทีวีโสจนจบบทเอามือวนปากบาดเมื่อเสร็จแล้วก็เพ่งอีกครั้งหนึ่งอธิษฐานอีกให้รักษาโรคทุกชนิดไม่เลีอยไม่ต้องช้ยา่เปันหมายเหตุ เวลาหมดท่านหยิบบาตรที่มีน้ำมนต์มาแล้วก็เทน,น้ำลงไปใส่พระนะาอื่นแล้วก็น้ำมาตักบาตรท,ทาเป็นน้ำมนต์ขณะนั้นท่านมือวนไปรอบปากบาตรนเห็นบ้านด้านฝาได้ยินสิ่งสัญญาณบอกเวลาก็ขอ,อยุติพระตะเพียงทรงนี้